รับบทเป็นบุรินทร์นะครับบุรินทร์ก็เรียนอยู่วิศวะปีสี่นะครับก็จะมีความเป็นผู้นำสูง มีไหวพริบที่ดี เอาตัวรอดช่วยเพื่อนอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นตอนแบบหนีจระเข้อะไรเงี้ยเราก็จะเป็นคนที่มีสติที่สุดอะไรเงี้ย
Character ก็จะเป็นคนที่หวานๆค่ะตามชื่อของเราเลย เป็นวัยรุ่นทั่วไปค่ะ มีความอ่อนหวานพูดจาไพเราะ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนลุยๆแบบคนอื่นเขาอะค่ะอะไรอย่างนี้ใช่ก็ไม่ต่างจากตัวจริงพลอยมาก
รับบทเป็นนาวานะครับผมเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่นะครับคณะพฤกษาศาสตร์นะครับผมก็ในเรื่องก็จะเล่าเรื่องราวของตัวนาวาเนี่ยที่กำลังทำโปรเจกต์จบก็เลยสนใจที่จะไปทำวิจัยเกี่ยวกับใบชาละวันที่เกาะแห่งหนึ่งครับโดยมีน้ำหวานเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมคณะด้วยกันเนี่ยไปด้วยกันแล้วก็จะมีกลุ่มเพื่อนๆต่างคณะที่เป็นแบบเพื่อนของเพื่อนอีกทีอะไรเงี้ยมาเป็นกลุ่มแก๊งเพื่อที่จะเดินทางไปที่หมู่บ้านแห่งนี้ด้วยกันก็จะผ่านเรื่องราวที่มันไม่คาดคิดไม่คาดฝันจะต้องไปผจญภัยไปเดินป่าแล้วก็พาเพื่อนๆไปเจอจระเข้ด้วย
พีพัชยาค่ะในเรื่องรับบทเป็นแชมเปญค่ะ จริงๆแชมเปญก็เป็นเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปอะค่ะเรียนไปด้วยแล้วก็แบบมีแฟนไปด้วยแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองเป็นเด็กสมัยใหม่เด็กในยุคนี้เลยอะค่ะแต่ก็จะมีความแบบมีความคิดเป็นของตัวเองอาจจะ ทำอะไรโดยที่แบบไม่ทันคิด
Character ของฟีฟ่าเลยครับก็จะเป็นคนโหวกเหวกโวยวายบ้านรวยเอาแต่ใจ มันก็จะเป็นอีกหนึ่ง character ที่เราไม่เคยได้เจอมาก่อนก็พอมาเจอมันก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่เราได้พิสูจน์ตัวเองว่าเฮ้ยเราจะทำได้หรือเปล่า
เรื่องราวก็มันมีเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับที่ทำวิทยานิพนธ์นะครับเกี่ยวกับพืชชนิดหนึ่งชื่อเรียกว่าชาละวันครับกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายก่อนที่เราจะถ่ายทำเนี่ยเราต้องมีเวิร์กช็อปก่อนคัดนักแสดงมาเวิร์กช็อปกันแล้วก็การถ่ายทำภาพเทคนิคเนี่ยก็มี ซี จี จากบริษัทที่ทำให้ฮอลลีวูดนะครับมาทำให้เราเป็น ซี จี จระเข้ครับถามว่ายากไหมก็ยากครับแต่ก็ออกมาด้วยดีครับทุกคนก็ happy กับในสิ่งที่ทำนะไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทีมงานดาราครับเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบถ่ายทำแบบติดทั้งฝนติดทั้งโรคโควิดกว่าจะจบเนี่ยนานมากเลยครับแต่ก็ผ่านไปด้วยดีครับอุปสรรคก็ไม่มีอะไรมากมายอ่ะเด็กๆทุกคนนักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนก็ตั้งใจทำงานดีครับ
หนังไทยเรื่องนี้ก็อยากจะให้ทุกคนไปอุดหนุนหนังไทยนะครับ เป็นหนังแบบแนวผจญภัย เอาตัวรอดชีวิตรอดหนีจระเข้อะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ได้มีหนังแบบนี้ในไทยค่อนข้างนานแล้วนะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนไปลองชมดู
เรื่องนี้ทุกคนก็เต็มที่มากๆเลย หวังว่าทุกคนจะสนุกไปพร้อมๆกับพวกเรานะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบด้วยค่ะ ไว้เจอกันในโรงภาพยนตร์ค่ะ
เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของบิว อยากจะให้ทุกคนมาดูอะฮะ เพราะว่าเรื่องนี้นักแสดงทีมงานทุกคนทำงานอย่างเต็มที่ ผมการันตีเลยว่า ซี จี เรื่องนี้สวยงามแน่นอนครับ
เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะคะของ พีพี แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยติดตามผลงาน แล้วก็เราเนี่ยได้ร่วมงานกับนักแสดงแบบเก่งพอสมควรเลยนะคะ น้องพลอย ฟุก ออกัส บิว อะไรอย่างเงี้ยค่ะไงก็อยากให้มาสนุกแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งในความสุขของทุกๆคนนะคะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่นักแสดงทุกคนตัวฟลุ๊คเองแล้วก็ทีมงานทุกคนก็ตั้งใจทำกันอย่างมากๆนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับภาพยนตร์ของเราด้วยนะครับแล้วก็รับรองว่า เรื่องนี้เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนสนุกผจญภัยไปกับพวกเรานะครับ